คบสองเดือนถูกนอกใจไปคบผู้หญิง แพรรี่ ไพรวัลย์กลายเป็นสาวโสดจัดทริปพักใจ มูฟออน เปิดใจไม่เข็ดรัก แพรรี่ ไพรวัลย์โสดแล้วหลังเพิ่งออกมาเปิดตัวแฟนได้แค่สองวัน เหตุจับได้ผู้ชายแอบคบผู้หญิง ตอนนี้ มูฟออน แล้วขอนาฬิกาจากผู้ชายคืน ยันถึงตัวจะปลอมแต่หัวใจไม่ปลอมใครจะสมหน้าก็ไม่ว่าอะไร เปิดตัวปุ๊บเลิกปั๊บเลยทีเดียวสำหรับไพรวัลย์ วรรณบุตรหรือแพรรี่ ที่ได้ออกมาประกาศเลิกแฟนแล้วหลังไปออกรายการวูดดี้ มิลินทจินดา แล้วเผยว่าคบหากับแฟนหนุ่มได้สองเดือน โดยเจ้าตัวไลฟ์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวด้วยใบหน้ายิ้มแย้มพร้อมเผยว่าตอนนี้ได้เลิกรากับผู้ชายแล้วหลังจากมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาแชร์ว่าผู้ชายคบแพรรี่ซ้อนกับตัวเอง ลั่นร้องหนึ่งคืนก่อนขอนาฬิกาจากผู้ชายคืนดิฉันเพิ่งเลิกกับแฟนนะคะ เศร้าไหม เศร้าก็ต้องยอมรับว่าเศร้า แต่ชีวิตเราก็ต้องไปต่อ ตลอดเวลาที่คุยกับผู้ชายคนนั้น ดิฉันขอแค่สองอย่าง เพราะนางขอดิฉันเยอะแยะมากมาย ไม่ใช่เรื่องเงินทองนะ แต่หมายถึงสเปซ พื้นที่ดิฉันให้นางทุกอย่าง คนจะสงสัยว่าไพรวัลย์เป็นนาธานสองหรือเปล่า ถ่ายรูปกุมมือแฟนจริงหรือเปล่า เป็นคอนเทนต์ใช่ไหม ไม่ ดิฉันไม่ทำ ก็ดิฉันมีแฟนและคุยกับนางตลอดว่าตกลงความสัมพันธ์ระหว่างเรามันคืออะไร ซึ่งนางก็บอกว่าคือแฟนกันตกลง สถานะกันชัดเจนก็คุยกันทุกวัน นางขออะไรดิฉันให้หมด ผมไม่ชอบถ่ายรูปนะครับ เราก็มองแง่ดีอีกหัวเราะความโง่ของกู กูก็พยายามปกป้องความรู้สึกผู้ชาย ก็บอกตัวเองแบบนี้ก็ไม่ขาดเขา แต่ก็รู้สึกว่าเรามีแฟนก็อยากมีโมเมนต์ที่คนอื่นมีกันไม่ถ่ายหน้าแล้วกันขอพิสูจน์อะไรที่รู้สึกว่าเราเป็นแฟนกัน เป็นคนรักกันก็ขอกุมมือได้ไหม ขอกอดได้ไหม นางก็ให้ทุกอย่างที่คนจะเป็นแฟนให้ได้ เพราะนางพูดว่าระหว่างผมกับพี่เป็นปกติทุกอย่างเลย เวลาไปทานข้าวด้วยกันก็เปิดเผยกอดกันได้เลยทุกอย่าง ขออย่างเดียวไม่ถ่ายรูปคู่แล้วลงโซเชียล ดิฉันก็มองว่าคือสเปซ เราคุยกันทุกวัน แต่ใดๆก็ต้องขอบคุณพี่วูดดี้ที่ได้ไปออกรายการวันนั้นและทำให้ผู้หญิงที่เขาไปแอบคุย ซึ่งมันก็ยอมรับว่าคบผู้หญิงคนนั้นไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำ มันคบดิฉัน แล้วไปคบน้องเขา น้องเขาก็รู้จากช่วงเวลาตอนที่เขาทักมา เขาขอโทษดิฉัน เพราะน้องเขาก็ไม่รู้ว่าคนนี้คบดิฉัน แต่นางจับได้จากสิ่งที่ดิฉันพูด ในรายการพี่วูดดี้ตรงกับนางทุกอย่าง อายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ขาวตี๋ทำงานบัญชีโน่นนี่นั่น ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ